นี่ครับเพลี้ยไฟครับเพื่อนๆ โอ้โห พรุ่งนี้ต้องจัดอีกแล้วช่วงเย็นนี่ครับ ตัวทำให้เป็นก้านธูปนะครับเพื่อนๆ มันตรวจแปลงด้วยนะครับ นี่ตัวสำคัญเลยนะ กินจนใบหงิกใบงอ กินเป็นก้านธูปอะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพลี้ยไฟเลยของแท้เลยครับ นั่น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 สนุกสนานเลยครับเพื่อนๆ <laughs> ดูสิเนี่ย ดูสิเนี่ย ชอบกิน ยอดหมอนทองอ่ะ ของผมต้นทุเรียนหมอนทองครับเนี่ย ชอบมากเลย แต่เป็นไอ้หนามดำอะไรไม่ค่อยมีนะครับเพื่อนๆ นี่มีการหยอกกันอีกนะเนี่ย นั่น นี่แหละครับเพลี้ยไฟแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอยาแน่ ครับเดี๋ยวจัดการมันก่อน